ฮะ อันนี้มันไม่ใช่แมวนะเดี๋ยวอย่าเอามือไปจับนะมันไม่ใช่แมว
Tewnew Channel
เฮ้ยอะไรอะไรพี่เมย์ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไป ไหนเสืออะไรลูก
ใส่เสื้อเหมือนพี่เมย์เลย
โอ้อันนี้ดูเสืออะไรลูก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันเดินโชว์ให้อันนิวเห็น ใช่ไหม ว้าว
ไม่เห็นมีเลย
เสือขาว มาแล้วค่ะใช่มันเดินไปเดินมาให้อนิวดูไงลูก มันโชว์อนิวครับ ฮะ อันนี้มันไม่ใช่แมวนะเดี๋ยวอย่าเอามือไปฮะ อย่าเอามือไปจับนะมันไม่ใช่แมวนะมันงับนะลูก นี่
มันอ้าปาก
ใช่มันอ้าปากมันร้อน นะคะ อันนี้กับพี่เมย์มาดูเสือเสืออะไรลูก โอ้มีสองตัว
ไหน
นอนค่ะนอนอยู่ใช่ค่ะ
แม่มันเหรอแม่มันนอนแหละ
ใช่ใช่นอนหลับอยู่ ใช่มาค่ะพี่เมย์มาทางนี้ค่ะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆอันนี้นี่ อุ้ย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 ดูเสือดาว
มาเดินมา
ใช่ครับ เดินไปเดินมา
แม่มาเดินไป
ใช
เดิน่ไปดูเหรอนอน
เอ้ยมันมองหน้า
เนี่ยในร่มทางนี้มันถ่ายในร่มแล้ว
มันลงมา
เฮ้ยอันนี้อันนี้
อะไร อะไร
ใส่เสื้อเหมือนพี่เมย์เลย ใส่เสื้อเหมือนพี่เมย์เลย สองตัวโอ้นั่นไงนอนอยู่ด้วย ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวนี้มันก็เดินเหมือนกันลูก ใช่ครับ เดิน
เหยื่อดาวนี่เหยื่อดาว ดาวอันนี้มันตื่นแล้วอ่ะอ๋ออันนี้มัน
ดูตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอันนิว ใช่ไหมครับ เดินไปเดินมา
มันมีนอนตัวหนึ่งนอนตัวหนึ่งเดินตัวหนึ่งเห็นไหม
ไหนอ่ะ
ตัวนอนน่ะ เห็นไหม
อุ้ยมันหิวหรือเปล่าลูกดูท้องมันแฟบมากเลยอันนิว ดูท้องมันแฟบมากเลย
มัน ออกลูกมัน
ฮะ
ลูกมาอยู่ในนี้เหรอ
ลูกอยู่ในไหน
นี่ดูนี่
เหรอหนูเห็นเหรอ ว้าว เสือ ใช่ไหม
โอ้แม่
ฮะ
แม่เยอะนางตาย เฮ้ยแม่มัน
เออมันมาแล้ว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 เฮ้ยสองตัวเลยเฮ้ยมาแล้วค่ะอีกตัวนึงมาแล้วเดินด้วยกันแล้ว ใช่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 
มันนอนมากมันเดินไม่ได้แล้วมันนอนเยอะ
นั่น
มันจอยนะ ไม่ได้กินอย่างเก็บ
นี่ตัวนี้ออนิวดูตัวนี้อยู่มันเดินโชว์ออนิวอยู่ อ่ะ
อันนี้มันยังไม่โชว์หรอ
เอออันนั้นมาโชว์แล้วน่ะเดินไปแล้วลูกสองตัวเลยเดินมาพร้อมกันแล้วค่ะ ระวังนะลูกอ๋อมันเดินไปทางโน้น เดี๋ยวมันก็เดินมาพี่ไม่อย่าไปนะ
มันไม่กัดแล้วหรอ
มันกรงไงลูกกัดสิ แล้วทำกรงไว้
ขอลาลากงไว้
น่ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมันสลัดแล้วเอ้ยอันนี้ก็เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วลูก
ลูด
เดี๋ยวมันก็มา เสือขาว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับมาเลย ตัวใหญ่มาก
มันจะกัดตั้งไหมหรอ
ไม่กัดหรอกค่ะเพราะว่ามีกรงขังไว้อยู่
มันมีกรงไหม
ค่ะ
มันไปได้ไหมอ่ะ
ใช่ อ่าฮะ
มันไปได้ไหม พอมันไป้ไม่มัน
ไปได อ๋อมันนอนมันมานอนแล้วออนิว มันมานอนแล้วครับ
มันนอนแล้ว
อ่า
มันยังไม่นอน
มันมาพักผ่อนลูก หนูระวังนะลูก ออนิว
กินน้ำขิง
ออนิวครับ
นี่นี่นี่หนูหันหลังอยู่นี่หันหลังหันหลัง
ออนิวครับอ่ะพี่เมย์ไปยืนกับออนิว โอเค เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
มันฟักอยู่
ใช่ครับ
แม่มันฟัก
วันนี้ออนิวกับพี่เมย์พาเพื่อนๆมาดูอะไรครับ มาดูเสืออะไรลูก
แม่พ่อมันพักอยู่กับพี่กระต่าย
ฮะ เหรอได้ให้น้องดูเสือดาว
เมื่อกี้ทิวไปถ่ายแล้วใช่พวกหนูเกือบพวกหนูกลัว
เสือขาวกันลูกอะไรคะ กลัวอะไรเดี๋ยวแม่พาไป ฮะกระต่ายที่ไหนลูก
ตรงนั้นพี่กระต่าย
อ๋อเหรอ
เขาให้ถ่ายรูปไปเอาหนึ่งไปมีลิงด้วยไป
นะ นะคะครับ
มีลิงด้วยสวยงาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ และซับตะไคร้ให้ช่องของผมด้วยนะครับ